ประเทศไหนในยุโรปรายได้ครัวเรือนตกหนักที่สุดในปี 2025 สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสดก็เป็นบทความที่ออฟสนใจแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าอ่านสดคือเราอ่านพร้อมกันแล้วก็รู้พร้อมกัน อันนี้เอามาจาก euronews.com ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ Real household income per capita in Europe which country have the highest increase and decline ก็คือประเทศไหนเพิ่มสูงสุดประเทศไหน ลดต่ำสุด ทีนี้คือหัวข้อเรารายได้ครัวเรือนคืออะไรก็คือเงินทั้งหมดที่คนในครอบครัวมีอยู่ใช้ได้จริง หลังหักภาษีและค่าใช้จ่ายทางสังคมแล้วอ๋อถ้าเราเอาแค่รายได้อย่างเดียวคือก่อนหน้านี้หัวข้อ เสนอแต่รายได้ แต่ว่าไม่ได้เสนอว่า คือบางประเทศเขาอาจจะภาษีเยอะหรือเขาอาจจะค่านู่นค่านั่นค่านี่เต็มไปหมดอย่างเงี้ยแล้วหักไอ้สารพัดไปแล้วเนี่ยเหลืออยู่จริงๆเท่าไหร่ ครับก็คือ เหลือหักทุกอย่างออกไปเหลือเฉพาะเงินที่สามารถเอาไปใช้จ่ายได้ในชีวิตประจำวันหรือเก็บออมฉะนั้นก็รายได้ในครัวเรือนก็รวมถึง เงินเดือนและค่าจ้างเงินเดือนและค่าจ้างรายได้จากธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระเงินบำนาญสวัสดิการรัฐ กำไรจากการลงทุนการเงินก็คือเงินพูดง่ายๆคือเงินที่อยู่ในกระเป๋าครอบครัวจริงๆ ไม่ใช่ตัวเลขเศรษฐกิจสวยหรูอย่าง GDP เอาแต่รายได้ของคนทุกคนในประเทศแต่นี้คือ เงินที่คนมีจะใช้จริงๆ ฉะนั้น เดี๋ยวก่อนนะ เอาตามข่าวแล้วกัน ก็คือ ข่าวนี้ก็เป็น Euro News Business สำรวจว่ารายได้ครัวเรือนที่แท้จริงต่อหัวและ GDP ที่แท้จริงต่อหัวเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในปี 68 รายได้ครัวเรือนต่อหัวที่แท้จริงลดลงในหลายประเทศในยุโรปในไตรมาสนี้ในไตรมาสแรกของปี 68 เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ในบรรดาประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดของยุโรปสหราชอาณาจักรคืออังกฤษเนี่ยมีอัตราการลดลงสูงสุด 1.3% เดี๋ยวภาษาจะยากนิดนึงเอาขอเอาเป็นอันนี้ดีกว่า ที่เรียบเรียงแล้ว เดี๋ยวกัน ก็เขาบอกว่าโดยสรุปนะ16ประเทศในยุโรปที่มีจาก16ประเทศเนี่ยมีถึง10ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวลดลง ส่วนอีก6ประเทศดีขึ้นบ้าง อย่างประเทศที่มีรายได้เพิ่มเยอะที่สุดก็คือฮังการี บวก 1.9% นี่เยอะสุดแล้วอ่ะ รองลงมาก็คือเบลเยียม เดนมาร์กเบลเยียมเพิ่ม 1.3% เดนมาร์กกับอิตาลีเพิ่ม 1% เนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสก็เพิ่มเล็กน้อย ก็คือพวกนี้คือพวกที่เพิ่ม รายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้น แต่พวกอื่นๆที่เหลือก็คือลดลง ก็คือประเทศที่เจ็บหนักที่สุดก็คือโปรตุเกส ติดลบ 4.5% ออสเตรียติดลบ 2.1 กรีซ 1.9 เช็ก ติดลบ 1.5 อังกฤษลบ 1.3 เยอรมนีลบ 0.4 รายได้ หดเพราะว่าเงินเฟ้อกัดกินรายได้จริงๆ สวีเดนลบ 1.3 อ่านลิ้นพันกัน ฟินแลนด์ลบ 0.4 เดี๋ยวนะ เราได้ยินว่าประเทศแถบสแกนดิเนเวียคือสวีเดนฟินแลนด์เดนมาร์กนอร์เวย์อะไรเงี้ยเขาเก็บภาษีเยอะไม่ใช่เหรอ หักออกมาแล้วเขาก็ยังติดลบแค่นี้เหรอ ทีนี้คือ ก็หัวข้อนี้จะเป็นตัวเลขที่ดูยากนิดนึง แล้วเรื่องพวกเนี้ยมันมีผลยังไงกับชีวิตของเรา ก็คือ รายได้ครัวเรือนต่อหัวกับ GDP ต่อหัว มันฟังดูเป็นตัวเลขเศรษฐกิจ แต่จริงๆคือมันมีผลกับชีวิตของเราโดยตรง ก็คือถ้า รายได้ ครัวเรือนต่อหัวคือเงินที่เรามีไว้ใช้จ่ายและเก็บออมถ้ารายได้ลดลงของกินของใช้แพงขึ้นแต่เงินในกระเป๋าก็จะน้อยลง คือค่าใช้จ่ายสูงขึ้นรายได้น้อยลงอย่างนี้บอกว่าติดลบกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าคน ยุโรปนั้นเขาก็ต้องประหยัดมากขึ้นแต่ถ้ารายได้เพิ่มก็มีโอกาสซื้อของที่อยากได้ ลงทุนหรือเก็บเงินเผื่ออนาคตได้ง่ายขึ้น เช่นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในประเทศที่รายได้หด แต่ค่าอาหารค่าที่พักยังเท่าเดิมก็รู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ชีวิตก็จะเครียด อ๋อ แต่ว่า GDP ต่อหัวคือเป็นขนาดเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศต่อคนแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนได้เงินเท่ากัน คือ GDP เอาแต่รายได้ GDP โตแต่รายได้ครัวเรือนไม่โตก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ได้ประโยชน์แต่เงินยังตกอยู่กับกลุ่มคนบางส่วนอย่างเช่น ครับประเทศของเรา <laughs> เขาจะชอบรายงานอยู่เรื่อย GDP โตกี่เปอร์เซ็นต์ทำไมประชาชนยังยากจนเพราะว่าไอ้ที่โตเนี่ยมันไปโตกับเศรษฐี แต่ว่าคนทั่วไปก็ นับวันมีแต่จะหด ครับก็ถ้า GDP หดก็คือเศรษฐกิจชะลออาจมีคนตกงานมากขึ้นอันนี้ที่รัฐบาลแต่ละประเทศเขากลัวเพราะถ้า GDP มันลดก็คือของเดิมอะต่อให้มันโตก็ไม่ได้หมายความว่าคนส่วนใหญ่โตด้วยก็อาจจะไปตกอยู่กับธุรกิจใหญ่ๆก็คือนับเอาแต่รายได้นี่ไม่ได้สนว่าเป็นรายได้ของใครใช่ไหมไอ้ที่รายได้เยอะๆเพิ่มเยอะๆบริษัทธุรกิจใหญ่ๆแต่คนทั่วไปอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ แต่ถ้าหดเมื่อไหร่เนี่ยก็คือมันจะมีแต่ลบกับลบ เงินเฟ้อและภาษีเมื่อแม้เงินเดือนของเราจะเพิ่มแต่ถ้าเงินเฟ้อสูงขึ้นของแพงขึ้น รายได้จริงก็ที่เหลือก็หด หมายถึงว่าเงินเฟ้อคือของแพงขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเงินเดือนไม่ค่อยเพิ่มหรือเพิ่มก็เพิ่มไม่ทันเงินเฟ้ออย่างเช่นเงินเฟ้อก็อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวจาก40ไป50เนี่ยเฟ้อไง <laughs> แต่ว่าเงินเดือนคือเพิ่ม ไม่เพิ่มมาหลายปีแล้วอ้าวแต่ก๋วยเตี๋ยวราคาเพิ่มอะไรอย่างนี้ ภาษีเพิ่มก็คือเงินในกระเป๋าน้อยลง ก็คือเขาก็มาจ้องจะมาหักเงินออกจากกระเป๋าเรามากขึ้น แสดงว่าตอนนี้คนยุโรปกำลังย่ำแย่ใช่ไหม ก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันทุกประเทศ แต่มองภาพรวมคือ มีหลายสัญญาณทำให้คนรู้สึกว่าชีวิตยากขึ้น ทำไมคนถึงรู้สึกย่ำแย่รายได้ครัวเรือนไม่โตหรือหดตัว อย่างในยุโรปบางประเทศรายได้จริงลดลงแม้ GDP จะโต ก็หมายความว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ได้ประโยชน์เต็มที่ เงินเฟ้อสูงขึ้นคือของแพงขึ้น อันนี้ที่บอกไปแล้ว ก็คือ บางประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้นเช่นฮังการีเบลเยียมอิตาลี GDP ของหลายประเทศยังโต สรุปคือไม่ใช่ว่าคนยุโรป ทุกคนย่ำแย่พร้อมกัน แต่รายได้ หลายประเทศรายได้จริงลดลงกำลังซื้อหดเงินเฟ้อสูงทำให้คนรู้สึกชีวิตลำบากขึ้นอย่างแน่นอน เขาจะลำบากขึ้นยังไงอ่ะเพราะว่าหลายๆประเทศก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับประเทศของเรา ครับก็คือถ้าประเทศรวยอยู่แล้วยังบอกว่าลำบากลำบากนี่ก็ประเทศที่จนกว่าก็ไม่เหลือ ก็หลายประเทศที่เรามักคิดว่ารวยอยู่แล้วอย่างเช่นอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสสแกนดิเนเวีย ก็ยังเจอปัญหานี้ได้แม้รายได้ต่อหัวจะสูงกว่าไทยมากแต่คนทั่วไปรู้สึกลำบากขึ้นเหมือนกัน เพราะมันเกี่ยวกับกำลังซื้อจริงไม่ใช่ตัวเลขโดยรวมของทั้งประเทศอย่างเช่น ของแพงแต่รายได้จริงไม่โต แม้เงินเดือนจะสูงแต่ค่าอาหารค่าเช่าบ้านค่าพลังงานแพงขึ้นเร็วกว่าเงินเดือน คนจะต้องตัดค่าใช้จ่ายบางอย่าง บางประเทศภาษีสูงมาก การขึ้นภาษีหรือค่าประกันสังคมทำให้เงินในกระเป๋าเหลือน้อยลง ความเหลื่อมล้ำ GDP ต่อหัวอาจโต แต่รายได้ ไม่กระจายเท่ากัน ผลกระทบชีวิตประจำวัน ต้องวางแผนการเงินเข้มขึ้น แม้ประเทศเหล่านี้รวยกว่าไทยหลายเท่า แต่กำลังซื้อจริงของคนทั่วไปลดลง ชีวิตก็ลำบากขึ้นเหมือนกัน แล้วคนที่ อพยพมาอยู่ไทยเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากจะเจอค่าครองชีพแพงๆของเขาหรือเปล่า หรือส่วนใหญ่เขาก็อยากจะมาด้วยความใฝ่ฝันอยู่แล้ว ครับ ก็คือคนที่มาไทยก็คือ จะมาอยู่มาบ่อยๆ หรือว่ามาอยู่นานๆ หรือยังไง ก็คือแบ่งง่ายๆว่าค่าครองชีพแพงในประเทศตัวเอง บางคนมาจากประเทศรายได้สูง แต่เงินเดือนไม่โตเท่าของแพง เช่นอังกฤษเยอรมนีสวีเดน เดี๋ยวนะ เงินเดือนไม่โตเท่าของแพง เดี๋ยวแปลไปก่อน มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหม ไม่ใช่แค่เอาทฤษฎี ครับต่ออันนี้ก่อน ก็คือ เงินเดือนไม่โตเท่าของแพง คือของมันแพง กระโดด แต่ว่าเงินเดือนโตแบบขั้นบันไดประมาณนี้ <laughs> ต้องจ่ายภาษีสูงของกินของใช้ค่าเช่าบ้านแพง เงินในกระเป๋าจริงเหลือน้อย ถ้าย้ายมาไทย ค่าใช้จ่ายถูกลงมาก ค่าอาหารค่าที่พักการเดินทางทำให้ชีวิตสบายขึ้นแม้รายได้ไม่สูงเท่าเดิม ตัวอย่างเช่นคนเกษียณหลายคนเลือกมาไทยเพราะเงินบำนาญเพียงพอใช้ แต่ซื้อของได้เยอะกว่าเดิม อ๋อ ครับ เพราะอยากลองชีวิตใหม่หรือ บางคนใฝ่ฝันอยากใช้ชีวิตแบบไทย หรือทำงานแบบออนไลน์ในไทย มองว่าอากาศดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนอากาศดี อากาศร้อนเนี่ยเหรอดี หรือฝุ่นในกรุงเทพนี่เหรอ <laughs> อาหารอร่อย อันนี้ใช่ ชีวิตช้าไม่เร่งรีบเหมือนยุโรป อ๋อ ยุโรปเขารีบเหรอ ผมนึกว่าแบบอะไรนะ ญี่ปุ่นอเมริการีบ ครับ ก็คือมีผสมผสมกัน ทั้งเรื่องของหนีเรื่องค่าครองชีพด้วย หรือบางคนก็อยากจะลองจริงๆ ครับ แล้วก็ที่เรา ถามไว้ว่าเงินเดือนไม่โตเท่าของแพง เช่นอังกฤษเยอรมนีสวีเดนมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหม ตัวอย่างสมมติ อังกฤษเงินเดือนพนักงานทั่วไป 2,500 ปอนด์ เดี๋ยว ปอนด์ กี่บาท 107,500 เงินเดือนของพนักงานทั่วไป <laughs> ก็มากกว่าเราก็ประมาณ5เท่าเท่านั้นเอง ครับก็ค่าใช้จ่ายหลักก็คือค่าเช่าบ้านในลอนดอน 1,200 ปอนด์ ค่าของกิน600ปอนด์ ค่าขนส่ง150ปอนด์ ภาษีประกันสังคม400ปอนด์ เงินเหลือจริงๆคือลบให้แล้วเหลือ150ปอนด์ ก็คือประมาณ 6,000-7,000 บาท คือรายได้ 107,000 แต่ว่าหักค่าชีวิตประจำวันเหลือ 7,000 บาท เยอรมนี เงินเดือนพนักงานทั่วไป 3,000 ยูโร ครับเดี๋ยวหลงกับตัวเลขเพราะว่าค่าเงินมันคนละแบบกัน 93,000 อ่ะ เยอรมนีเงินเดือนน้อยกว่าเหรอ ค่าเช่าบ้านในมิวนิกยกตัวอย่างเมืองมิวนิก 1,400 ยูโร ค่าของกิน700ค่าขนส่ง100ขนส่งเขาถูกนะ หมายถึงว่าถ้าเทียบกับเงินเดือนภาษีประกันสังคม600คือโดยรวมแล้วภาษีประกันสังคม ของเยอรมนีแพงกว่าอังกฤษ เงินเหลือใช้จริง200ยูโรก็ประมาณ 8,000 เหลือมากกว่าอังกฤษนิดนึง คืออันนี้พูดถึงพนักงานทั่วไปนะไม่ได้ว่าทุกคนจะเงินเดือนเท่านี้แสดงว่าส่วนใหญ่ น่าจะเงินเดือนมากกว่าที่บอกนี้ สวีเดน เงินเดือนพนักงานทั่วไป 35,000 โครน ก็คือ เดี๋ยวนะ ตัวย่อมัน SEK 120,000 โอ้รายได้เยอะกว่า ครับไปทำงานสวีเดนกัน ค่าเช่าบ้านในสต็อกโฮล์ม 15,000 โครน ค่าของกิน 8,000 โครน เดี๋ยวเอาแปลงนิดนึง 15,000 ก็คือ 51,000 บาท ค่าเช่าบ้าน 51,000 ของเยอรมนีก็เกือบ 50,000 อยู่นะ 1,400 ยูโรเนี่ย ค่าของกิน 8,000 ค่า ภาษีประกันสังคม 10,000 โครน 10,000 โครน ภาษี 34,000 เงินเหลือใช้จริง 2,000 โครน 6,800 บาทเอ๊ะทำไมมันเหลือพอๆกันทั้ง3ประเทศเลยวะ <laughs> ครับคือไม่ได้บอกว่าทุกประเทศมันก็คือจะ คนจะแบบโอ้โหเหลือเงินน้อยแบบนี้หมดนะคือแค่ว่า น่าจะเป็นกรณีทั่วไปมากกว่า ก็คือ ก็ <laughs> สรุปว่า เราไปมองแต่รายได้ไม่ได้ไงก็คือรายได้สูงก็จริงแต่ว่าค่าครองชีพก็สูงหักกันก็เลยเหลือใช้จริงไม่มาก ก็เลยเป็นเหตุผลว่าหลายคนมองหาประเทศที่ค่าครองชีพถูกกว่าเช่นไทย แล้วคนที่อยากจะ ย้ายมาอยู่ไทยเพราะหนีค่าครองชีพแพงเนี่ยเขาต้องเก็บเงินสักเท่าไหร่ถึงจะ ส่วนใหญ่เขาเก็บเงินสักเท่าไหร่ถึงจะย้ายมาได้ ก็แบบกรณียังไม่แก่ไง เดี๋ยวนะ ส่วน เขานิยมดิ ไม่ใช่ต้องละ มันไม่มีตัวเลขตัวเขานิยมเก็บเงินเท่าไหร่ถึงคิดจะย้ายมา ถ้ายังไม่มี เงินเกษียณ ก็ คนที่ยังไม่มีเงินเกษียณแล้วอยากย้ายมาไทยก็คือ แล้วแต่ว่าเผื่อไว้สักกี่เดือนต้องมีเงินเผื่อฉุกเฉิน 600,000 บาทต้องมีเงิน 600,000 บาท ถ้าเผื่อ12เดือนถ้าเผื่อ24เดือน 1.2 ล้าน ถ้าไม่มีเงินเกษียณก็ต้องมีเงินสำรองให้ใช้อยู่ได้อย่างสบาย 1-2 ปี พออยู่ไทยแล้วค่อยหาลู่ทางทำงานออนไลน์ทำธุรกิจหรือเก็บเงินต่อได้โดยไม่เครียด ครับเห็นใครยังไม่แก่แล้วก็มาอยู่ไทยเนี่ยเขาก็คือต้องเผื่อสำรองเงินประมาณ 600,000 ถึงล้านต้นๆบาทแล้วหลังจากนั้นก็มาหาทางเอาตัวรอดเอาเองในไทยอีกทีนึงว่าจะหารายได้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิด หารายได้ตอนที่อยู่ไทยไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องกลับไปไง <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับหัวข้อนี้ก็ เดี๋ยวกลับไปดูข่าวต้นฉบับนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันมีแต่กราฟกับตัวเลขไงเราอ่านสดเราก็ จะสื่อสารยังไง ก็คือเดี๋ยวดูก่อน ข่าวต้นฉบับ สรุปเป็น รายได้ครัวเรือน เอาเป็นสรุปว่าประเทศไหนเพิ่มลดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกัน ก็คือไอ้ที่เพิ่มเนี่ยมีอยู่แค่6ประเทศ แต่เพิ่มก็จึงนึงเองอะรายได้เพิ่มขึ้นก็คือมีฮังการีซึ่งประเทศรายได้ต่ำอยู่แล้วในถ้าเทียบกับประเทศอื่น ครับเพิ่มเยอะก็ไม่แปลกแต่ว่าเบลเยียมเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าประเทศรายได้สูงครับฮังการีเพิ่ม 1.9 เบลเยียมเพิ่ม 1.3 เดนมาร์กเพิ่ม 1% เนี่ยเดนมาร์กก็รายได้สูงอยู่แล้วก็ยังเพิ่มอิตาลีเพิ่ม 1% อิตาลีรายได้กลางๆ ครับเนเธอร์แลนด์เพิ่ม 0.3 0.3 ก็เหมือนไม่เพิ่ม <laughs> ฝรั่งเศส 0.2 ครับ แล้วก็ประเทศที่ลดลง ครับโปแลนด์ลบ 0.1 สเปนลบ 0.2 อ๋อเหรอเพิ่งพูดข่าวสเปนขาดแคลนนักท่องเที่ยว ครับยังไม่ส่งผลใช่ไหม <laughs> ก็ลบ 0.2 เอง ครับยังไม่ส่งผลเดี๋ยวต้องรอ อะไรนะปีถัดไป <laughs> ครับสเปนรายได้ท่องเที่ยวหาย ฟินแลนด์ลบ 0.4 เยอรมนีลบ 0.4 ครับคือพวกนี้ลบนิดเดียวแต่ไอ้ที่ลบเยอะคือสวีเดนลบ 1.3 คือเยอะคือหมายถึงว่าเยอะถ้าเทียบกับประเทศอื่น แต่ตัวเลขนี้ 1.3 เองอะใช่ป่ะUK ลบ 1.3 เช็กเกียลบ 1.5 กรีซลบ 1.9 ออสเตรีย ลบ 2.1 แล้วก็โปรตุเกสลบ 4.5 ครับสุดท้ายดีกว่า ตัวเลขรายได้ครัวเรือนที่บอกเนี่ยก็ลบไม่เยอะนี่แล้วมันจะส่งผลอะไรล่ะข่าวนี้เขาทำไมต้องมาบอกด้วย คุณบอกว่ารายได้ครัวเรือนลดไม่เยอะแค่นิดหน่อยเองจะมีผลอะไร แต่จริงๆแล้วสำคัญนะเหรอ มันสะท้อนว่ากำลังซื้อจริงคือ GDP ต่อหัวโต แต่อาจไม่กระจายถึงทุกคน หมายถึงว่าบางประเทศบอกอ๋อมันต้องไปเทียบกับไอ้นี่ด้วยดิ มันมีกราฟอีกอย่างหนึ่งคือ GDP เพราะโปรตุเกสเนี่ยลบตั้ง 4.5% ใช่ป่ะ GDP โปรตุเกสก็ติดลบอ๋อ GDP โปรตุเกสติดลบ 0.6 ครับส่วนฮังการีรายได้บวกมากที่สุดใช่ไหม แต่ GDP ฮังการีไม่โต ฝรั่งเศสกับ อะไรอะเนเธอร์แลนด์บวกนิดนึง แต่ GDP เนเธอร์แลนด์บวก 0.2 ก็พอๆกันกับรายได้ครัวเรือนฝรั่งเศส GDP บวก 0.1 คือเรียกได้ว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย GDP คือแบบว่าไม่ต้องมาพูดถึงระดับแบบ เยอะๆเลยนะเวียดนามเนี่ยแหละ GDP 7% อย่างเงี้ย <laughs> จีน 5% อะไรเงี้ยไทยปีนี้อาจจะเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่าอย่างเงี้ย อ้าวแต่ไปมีประเทศที่ GDP โตระเบิดเลยนะไอร์แลนด์ รายได้ไง GDP คือรายได้ไอร์แลนด์โตตั้ง 7% โอ้ทำไง ไอซ์แลนด์ ประเทศเกาะ ที่ไม่มียุง ก็ โต 2% ครับที่เหลือก็โตกระจึงกระจึงครับโปแลนด์ลำดับ3ก็ยังแค่ 0.8 ครับที่เหลือไล่ลงมา0 จุดทั้งนั้นเลย มีพวกติดลบเนี่ยก็คือนอร์เวย์ลบ 0.2 สวีเดนลบ 0.3 โปรตุเกสลบ 0.6 สโลวีเนียลบ 0.9 ลักเซมเบิร์กประเทศอะไรได้อันดับ2ก็ลบ 1.3 เดนมาร์กลบ 1.4 อ้าวแต่เดนมาร์กรายได้ครัวเรือนเพิ่ม 1% แต่ GDP ลบ 1.4 ครับก็คือตัวเลขมันอาจจะดูน้อยแต่ว่า ก็ทีรายได้ของประเทศยังน้อยเลยแล้วรายได้ครัวเรือนมันจะติดลบเยอะกว่านี้ได้ไง ก็คือหมายความว่าถ้ารายได้มัน ติดลบ1ก็หมายความว่าเศรษฐกิจก็แสดงว่าเศรษฐกิจก็ซบไปด้วยไง ครับก็ นี่เราจะถามอะไรอีกวะ ไอร์แลนด์อะโตตั้ง 7% จากสาเหตุอะไร ฟังดูแรงใช่ไหมแต่ไม่ได้หมายความว่าคนทั่วไปรวยขึ้น 7% คือเป็นประเทศ ที่พัฒนาแล้วแต่ว่า โต 7% นี่มันระดับเดียวกับเวียดนามเลยนะ อ๋อนี่ไงอย่างสำนักงานใหญ่ Google ก็ยังไปตั้งที่ดับลินไอร์แลนด์เลยใช่ไหมก็คือดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ดึงดูดบริษัทเทคโนโลยีมาตั้งสำนักงาน ทำให้ GDP พุ่งเยอะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนในประเทศได้เงินเพิ่มเพราะว่า เขามาลงทุนเขาก็เงินเขาก็หมุนอยู่แต่กับพวกบริษัทใหญ่ๆไง บริษัทข้ามชาติย้ายกำไรเข้าประเทศก็คือ เหมือนว่าอเมริกาเนี่ยเก็บ อะไรแพงใช่ไหมก็เลยย้ายสำนักงานใหญ่มาตั้งเหมือนฉันเป็นสัญชาติไอร์แลนด์นะไม่ใช่สัญชาติอเมริกาอะไรเงี้ยก็คือย้ายมาตั้งเพื่อลดภาษี ครับก็คือดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนี่เองถึงได้โตไวนะครับ ครับก็จากคอมเมนต์ก็บอกว่า20ปีที่แล้วเงินเดือนแสนกว่าซื้อทองได้10กว่าบาท ทุกวันนี้เงินเดือน200,000กว่าซื้อทองได้แค่5บาทเองครับอันนี้ก็คือผลของเงินเฟ้อ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามที่สงสัยก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide ดูได้ที่ gonoguide.com ครับวันนี้ไปแล้ว